ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือดูเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็จะโฟกัสไปในความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนกันอย่างเดียวเนาะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวาง ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วพิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะ มีปัญหาอะไรกันนะใบแรกค่ะเป็นไพ่ Temperance ค่ะ คนที่คุณเคยคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ หรือไม่ก็เป็นความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวไม่บล็อก นะพอมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมาๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงนะ ไม่สามารถที่จะฝากความหวังอะไรไว้ที่เขาได้เลยนะคะนะไม่สามารถที่จะวาดฝันในเรื่องของอนาคตได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ The World ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางก็ได้นะคะ หรือไม่อะค่ะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมค่ะ มีความต่างค่อนข้างเยอะนะคะทำให้ความเห็นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันนะคะนะหรือไม่ก็อาจจะหมายถึง ความรักที่เป็นรักออนไลน์ค่ะ นะไม่เคยได้เจอหน้าไม่เคยได้เจอตัวนะคะพอเวลานัดกันทีนะ เขาก็อาจจะเทนัดเราตลอดทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะกำหนดหรือวางแผนชีวิตไว้ได้นะคะ ก็ดังนั้นก็อาจจะต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้ค่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ The Moon นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมีนค่ะนะหรือคุณอาจจะอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นความลับค่ะ รู้กันอยู่แค่2คนนะคะเขาเนี่ยไม่เคยพาคุณไปเจอเพื่อนพาไปเจอพ่อแม่พี่น้องนะคะไม่เคยเล่าเรื่องราวในชีวิตเขาให้กับเราฟังเนาะมันเหมือนโลกทั้งโลกเนี่ยมีแค่คุณกับเขาอยู่2คนนะคะนะหรือไม่อะค่ะคุณอาจจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่ ซ่อนเร้นก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเงาและเขาเนี่ยเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีแฟนอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็พยายามยื้อเรา ให้เราอยู่ในชีวิตเขานะคะทั้งที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่6ไม้ค่ะ คุณกับเขาเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคกันมาเยอะพอสมควรเลยเนาะดังนั้นเนี่ยค่ะกวางคิดว่าความสัมพันธ์ใน EP เนี้ยค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกันเยอะ นะคะ บางทีอ่ะอาจจะมีการแบบเลิกลากันแล้วอ่ะหลายครั้งแหละ พอเลิกกันไปแล้วก็อาจจะให้โอกาสกันแล้วก็มาพูดคุยกันอีก แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆอีกแล้วก็เลิกกันไปกลับมาอีกอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่1ดาบค่ะ1ดาบนี่อาจจะเป็นในใจของคุณก็ได้นะคะที่ตอนนี้ฉันพร้อมมากๆแล้วพร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์ที่มันไม่เข้าท่าพร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ ที่ไม่สามารถวาดอนาคตได้ที่ไม่มีอนาคตอะไรแบบนี้นะคะนี่อาจจะเป็นมุมมองของคุณในปัจจุบันตอนนี้ก็ได้นะคะ นะ ต่อมาค่ะมีไพ่6ดาบนะคะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่กวางเปิดขึ้นมาเจอนะคะ เวลาคุณสองคนเนี่ย เวลาคุณไปเจอปัญหาอะไรมาสักอย่างหนึ่ง นะคะคุณอยากจะปรึกษาเขา เขาไม่อยู่ให้คุณปรึกษาค่ะ นะคะหรือบางทีเขาไม่รับฟังเลย นะพูดเข้าไปหูซ้ายทะลุหูขวามันก็ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์ได้เหมือนกันเนาะ มีสุขอะร่วมกันก็จริงแต่มีทุกข์เนี่ยต่างคนต่างไปเลยค่ะนะ มันก็น่าน้อยใจอยู่เหมือนกันเนาะนะมีอุปสรรคแทนที่จะช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษากันและกันนะคะพอมันมีแบบนี้เข้าบ่อยๆอะค่ะคุณก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ย ไม่ค่อยคิดถึงคุณเลยไม่ค่อยคิดเผื่อคุณเลย นะคะ อ่ะนี่ก็คือปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวกวางขอดูราศีหน่อยนะคะราศีที่ อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะราศีธนูค่ะราศีมีนนะคะแล้วก็ธาตุลมค่ะธาตุลมก็กุมมิถุนตุลนะคะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ เมื่อดูสถานการณ์ไปแล้วคราวนี้เรามาต่อค่ะ มาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย จะกลับมาคืนดีกันได้ไหมนะเพราะว่ามันเป็นอารมณ์แบบรักๆเลิกๆเนาะ มาดูกันนะคะ มีไพ่ Justice ขึ้นมาค่ะใบแรกค่ะ ต่อมาค่ะ5ไม้นะคะ ตามด้วย4ถ้วยค่ะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะนะไม่อยากให้คิดเยอะคิดมากถ้ารู้สึกไม่โอเคก็อาจจะต้อง ไปดูคลิปอื่นๆแทนนะคะแล้วก็10ไม้ค่ะ ตามด้วย9ไม้ค่ะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะกลับมาคืนดีได้ไหมกวางคิดว่า ค่อนข้างยากนะคะจากไพ่ในคลิปนี้ค่อนข้างยาก มันออกแนวประมาณว่ามันมีเรื่องบางอย่างถ้ากลับมาคุยกันอ่ะคือเพราะว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่ค้างคาและต้องสะสางกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานนะคะนะ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ที่เรายังรู้สึกว่า เขาติดค้างเราอะติดค้างคำขอโทษก็ได้ อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ หรือเรายังคงคิดถึงเขาอยู่นะหรือเขายังคงคิดถึงเราอยู่ก็มันกลายเป็นการติดต่อกันในแบบค้างคาแบบนี้คาราคาซังแบบนี้แต่ถามว่ามันจะได้กลับมาปุ๊บเป็นแฟนกัน แล้วเดินหน้าต่อกันไหมกวางคิดว่าค่อนข้างยากนะคะเพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันยังไม่ลงรอยอ่ะ ปัญหา ที่คุณเจอมันยังค้างคาใจอยู่มันเป็นปมอ่ะ ถึงแม้คุณจะผูกพันกันมาสักเท่าไหร่แต่ปัญหามันก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย คุณก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกันค่ะกลัวเนี่ยกอดไม้เอาไว้กลัวเนาะกอดเนี่ย นี่คือปัญหา นะ เหมือนถ้าคุณกลับไปแล้วอ่ะคุณจะนึกถึงแต่ปัญหา พอนึกถึงแต่ปัญหา มันก็เป็นความเครียดอะค่ะมันก็มีโอกาสที่ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะคะและอีกอย่างนะไพ่ใบแรกมันเป็นไพ่ justice ค่ะตัวคุณก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่แฟร์ กับคุณเลยมันไม่ยุติธรรมกับคุณเลยนะคะหลายๆอย่างที่เขาทำหลายๆอย่างที่เขาพูด อาจจะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจทั้งๆที่คุณอาจจะไม่เคยทำแบบนั้นกับเขาเลย นะคะเขาทำกับคนอื่นดีหมดยกเว้นเราแบบนี้ค่ะเนี่ยกวางถึงบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่แฟร์กับคุณบางทีคุณคบกันไปแล้วนะคะคุณรู้ว่า คุณอาจจะไม่ได้อะไรเลยอะ นะ อาจจะไม่ได้อะไรเลย ความรัก ความสำคัญ เวลา อะไรแบบนี้นะคะ นะ มันก็ทำให้คุณเศร้า ได้เหมือนกันเนาะ เนี่ยเศร้า สี่ถ้วยเศร้า สิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่อยากได้ สิ่งที่ต้องการ มักไม่เป็นไปตามนั้น ถ้าคุณยังไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ อ่ะ คราวนี้กวางขอเปิดความคิดเขาดีกว่าค่ะ ว่าความคิดเขานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าเพิ่งว่ากันนะ10เหรียญค่ะ เขาก็เหมือนกับ ท้อแท้ในตัวเองเหมือนกันเนาะ แล้วก็ King of Wands ค่ะ เหมือนเขาก็เสียหน้าเขาที่ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยืนยาวได้ ไม่สามารถที่จะ complete คุณได้ค่ะ นะ หรือบางคนที่มีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มครอบครัวของคุณด้วยได้อะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะอีกแง่หนึ่งอะค่ะว่า ครอบครัวของคุณเนี่ยอาจจะมีฐานะมากกว่าเขา ทำให้เขาอะมีความกลัวในการที่จะเข้าหาคุณ มันก็เป็นอุปสรรคได้เหมือนกันเนาะนะ เขาก็เหมือนคิดว่าทำยังไงดีนะ ว่าจะจัดงานยังไงกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นดีนะ ต่อมาค่ะ 6ถ้วยค่ะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยค่ะ แล้วก็ชาริออตค่ะ ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม กวางตอบเลยค่ะว่าเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกัน นะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ แต่ว่าเขาก็ ไม่ได้มีความพยายามมากพอที่จะติดต่อเรากลับมา เหมือนความคิดของเขาคือถ้าเราไปแล้วคือ ก็ปล่อยเราอะ ก็ปล่อยเราไปอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็เป็น EP ที่เศร้าอยู่เหมือนกันเนาะนะ นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ถ้าคุณไม่ต้องการความสัมพันธ์นี้แล้ว ไม่เอาแล้ว ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ มาดูกันค่ะว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณน่ะจะเป็นอย่างไรเนาะ ใบแรกนะคะ Empress ค่ะ คุณจะเจอคนที่ใช่อ่ะ ใช่กว่านี้ คุณคิดว่าคนนี้ว่าใช่แล้วนะ คุณจะเจอคนที่ใช่กว่านี้อีก นะ ใช่ก็อาจจะแบบ ใช่ที่ความรู้สึก ใช่ในเรื่องของเวลา นะคะ เป็นคนที่ใช่ สถานที่ที่ใช่ อยู่ในสังคมใกล้เคียงกัน อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ 7ถ้วยค่ะ คิดว่าเป็นคนในอุดมคติของคุณค่ะ เป็นสเปคในอุดมคติของคุณ นะ เอาเป็นว่าใครที่ยัง move on ไม่ได้ก็รอให้แผลหายก่อนแล้วค่อยเดินข้างหน้า พอคุณเดินหน้า มาฟังคลิปนี้อีกรอบนึงนะคะ จะได้แบบพลังงานดีๆ ได้พลังงานบวกๆเนาะ มาดูต่อค่ะ High Priest ค่ะ ตามด้วยอัศวินถือดาบค่ะ ชีวิตใหม่ของคุณเนี่ยนะคะ ความรักใหม่ของคุณเนี่ยจะมีแน่ จะมีเข้ามาแน่ๆนะ พอถึงเวลานั้นนะคะ ที่คุณเลือกเส้นทางใหม่แล้วอ่ะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆเลย มันไม่ใช่แค่คนเดียวที่เข้ามาให้คุณเลือกสิ น่าจะมีหลายคนเลยล่ะที่เข้ามาให้คุณเลือก เราก็ต้องเลือกดีๆนะ ไม่ใช่ว่าเลือกทีเดียวพร้อมกันเลยอย่างนี้นะ ไม่ได้นะ มันก็จะอีลุงตุงนางอีก เดี๋ยวคุณก็ต้องไปดูคลิปอื่นที่มันเป็นความรักที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเนอะ แต่เอาเป็นว่า เส้นทางใหม่ๆอ่ะ ที่ในชีวิตคุณของคุณนะ คุณจะเจอคนดีๆค่ะ คนที่ใช่ คนที่ถูกสเปค นะคะ แล้ว ถ้าคุณถามกวางแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าคนนั้นเป็นคนที่ใช่ถูกสเปค ไพ่มันขึ้นมาค่ะว่าเซนส์คุณจะบอก เซนส์คุณจะบอก นะ คุณจะเจอคนนั้นโดยที่เซนส์คุณจะบอก กวางก็บอกไม่ได้เหมือนกันเนาะ ถ้าอย่างเงี้ย <laughs> กวางก็บอกไม่ได้ค่ะ กวางขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ มาดูข้อความค่ะว่า ข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ในหัวเขาตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงความแตกต่างค่ะ เขาคิดถึง ความที่คุณกับเขาอ่ะไม่ค่อยลงรอยกัน มีหลายๆอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้ นี่คือความคิดของเขานะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าความห่างไกลอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอุปสรรคนะ สำหรับเขาเนอะความห่างไกลอาจจะไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่ว่าถ้าตัวคุณ ในมุมมองของคุณเนี่ยกวางคิดว่ามันก็เป็นอุปสรรคพอสมควร เพราะว่า เวลาเราต้องการใครสักคนหนึ่งที่แบบมาอยู่ข้างกายเรา skinship เราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เขาคนนี้ไม่อยู่อ่ะ อยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันจะ skinship ยังไงอ่ะเนาะ <laughs> มันจะแบบโรแมนติกได้ยังไงอ่ะ แค่วิดีโอคอลอย่างเดียวเหรอ มันก็นะ ใช่ไหม ลองจินตนาการภาพตามกวางไปด้วยสิ <laughs> มาดูต่อนะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเคยมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขาจริงๆนะ นะ แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ถึงแม้จะกลับไปกลับมานะ จะมามาไปไป แต่ช่วงเวลาที่คุณใช้ร่วมกันน่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าสำหรับเขาจริงๆ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้วิจารณญาณด้วย แล้วก็ประเมินเอาด้วยนะคะว่า เรื่องจริงหรือเรื่องหลอกกันนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ตัวสีชมพูตรงเนี้ยสะกดไว้ให้แล้วค่ะ วันนี้ว่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย